เคยสังเกตไหมทุกครั้งที่เรารับปากว่า ได้ ทั้งที่ในใจอยากตอบว่า ไม่ รับทำงานที่ไม่อยากทำไปงานที่ไม่อยากไป พบคนที่ไม่อยากพบ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยเกินไป จนเรารู้สึกว่าเวลาในชีวิตหายไปไหนหมด เส้นทางของการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ มันไม่ได้เกิดจากความเห็นแก่ตัว แต่เกิดจากการเคารพในขอบเขตของตัวเอง ในวันที่ฉันเริ่มพูด ไม่ กับงานที่ไม่ใช่เส้นทางที่ต้องการ กับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็ม กับสถานการณ์ที่ทำให้อึดอัด ชีวิตกลับมีพื้นที่ให้สิ่งที่สำคัญจริงๆ มากขึ้น เหมือนสวนที่ต้องตัดแต่งกิ่งไม้ที่ไม่จำเป็น เพื่อให้สวนที่เหลือเติบโตได้อย่างเต็มที่ เราปฏิเสธไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เพราะเราแคร์ในสิ่งที่สำคัญกว่า คุณกล้าพอไหมที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ใช่